สวัสดีครับ พบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้อาจจะเป็นรถเฉพาะกลุ่มนิดหนึ่งนะฮะเป็นรถเก๋งฮัชแบ็ก5 ประตูเท่ๆนะมาในทรงเก๋งกึ่ง crossover นะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2015 Ford EcoSport ตัวท็อป 1.5 Titanium ไม่ 80,000 Ford EcoSport นะฮะเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยปี 2014 ฮะวันนี้เอาตัวท็อปมาให้ดูเลยเป็นโมเดลปี 2015 ฮะเป็นตัวท็อปสุดเลยกับคันนี้ฮะ Ford EcoSport 2015 1.5 Titanium ใหม่ 80,000 ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 844,000 บาทตอนเปิดตัวครั้งแรกใช้สีส้มแบบนี้เป็นสีโปรโมทด้วยนะฮะโอ้โหเท่มากๆเลยคันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 80,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะมาจากเจ้าของเดิมเมื่อวานเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะฮะว่าล้างขึ้นมาแล้วสภาพจะสวยขนาดไหนมา โคมไฟหน้านะครับรุ่นนี้ได้โคม multi reflector นะฮะมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับกระจังหน้าเล็กๆน่ารักน่ารักยาวๆแบบนี้นะฮะโลโก้ก็น่ารักน่ารักนะฮะ เล็กๆแบบนี้กระจังหน้าด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เหมือนกำลังยิ้มอยู่เลยนะฮะเหมือนกับเจ้ารถคันนี้มันยิ้มให้เรานะฮะไฟหน้าสองฝั่งก็ยังใสใช้ได้นะโคม multi reflector มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ สำหรับสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มานะครับฝากระโปรงล้างขึ้นมาแล้วใช้ได้นะครับผมว่าสียังสวยยังดูดีอาจจะมีสะเก็ดหินบ้างก็ไม่เยอะครับดูแล้วก็ตามธรรมชาตินะมีบ้างแต่น้อยมากนะดูภาพรวมแล้วถือว่ายังสวยยังใส ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ นะล้างขึ้นมาเดี๋ยวขัดให้อีกสักรอบหนึ่งละกันนะส่วนกันชนล่ะเป็นไงล้างขึ้นมาสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาก็ใช้ได้นะครับถือว่าโอเคดูดีเลยนะรอยก็มีบ้างจางๆนะฮะเดี๋ยวขัดให้มันจางละกันดูแล้วไม่น่าไปยุ่งอะไร ดูภาพรวมถือว่าโอเคนะครับทั้งฝาโปร่งและกันชนนะครับ เดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวนะครับ สำหรับภาพรวมแถบขวานะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มานะครับโดยรวมถือว่าสวยนะครับภาพรวมดูดีนะครับเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันเคาะไปก็ยังบางๆใสๆใช้ได้นะครับ แก้มขวาอาจจะมีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อย แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะเป็นธรรมชาติมีบ้างนิดหน่อยนะฮะดูโดยรวมผิวเขายังดีนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกระจกข้าง สีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวให้นะครับเท่ๆแบบนี้เลยเจ้าของเดิมมีแถมฟิล์มมาให้เรากันศาสตร์มาให้เราสวยเลยตัวนี้ด้านบนจะมีตัวยึด rack หลังคาให้ด้วยนะเหมาะสำหรับสายเที่ยวเลยแล้วก็ตัวท็อปเอกลักษณ์ของเขาจะมีซันรูฟหลังคาเรียบร้อยดีนะไม่ต้องยุ่งอะไรเช่นเดียวกันมือจับรุ่นนี้จะมี Smart Entry ให้ด้วยนะครับแล้วก็กาบข้างเขาจะใช้พลาสติกสีดำด้านในการตกแต่งนะครับก็ยังดูดีนะ ล้อแม็กกันบ้างนะครับรุ่นนี้จะได้ดิสเบรกล้อหน้าส่วนด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับเนื้อแม็กที่เห็นนี่เป็นเนื้อเดิมโรงงานนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรซึ่งโดยรวมถือว่ายังดูดีนะครับยังสวยใช้ได้นะครับ มีถลอกก็นิดหน่อยนะฮะไม่น่าเกลียดที่เหลือ 90% ถือว่ายังสวย ยางเดิมจริงๆนะครับเมื่อวานมาค่อนข้างโลนอันนี้เพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าเลยนะครับยางให้มาที่เบอร์ 215 60 R16 ผมเปลี่ยนของออสโตนให้นะครับเป็นยางใหม่แกะกล่องทั้ง4เส้นเลยนะฮะโอ้โหปี 2023 เลยนี่เพราะฉะนั้นดอกมาเต็มๆนะฮะดอกสวยๆคมๆลึกๆใช้ยาวๆเลยฮะ5ปีสบายๆนะฮะคุ้มจริงๆล้อหน้าขวาสวยนะฮะเรียบร้อยดีไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรค่อนข้างสมบูรณ์ยางออสโตนปี 2023 ทั้ง4เส้นเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้เลยโอ้โหดอกมาเต็มๆใช้ยาวๆไป5ปีได้แน่นอนนะครับสะโพกหลังขวามาขอบประตูกันก่อนเม็ดอาร์คสวยงามตระกูลฟอร์ดจะมีลูกศรชี้ออกด้านนอกแบบนี้ด้วยนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของพวกฟอร์ดเลยนะครับ หลังคาเม็ดอาร์คอยู่ครบลูกศรชี้ออกด้านนอกแบบนี้เลยนะฮะซอกในประตูนะฮะหัวน็อตด้านในเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับ นะฮะประตูหน้าขวากันบ้างนะครับ ขอบประตูเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะซอกในประตูหัวน็อตด้านในก็เดิมๆหมดนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเกาสติกเกอร์เรียบเนียนหมดทุกจุดนะฮะตัวนี้จะมีแผ่นเพลทอยู่ฝั่งคนขับด้วยนะฮะเลขตัวถัง MPBS ลงท้ายด้วย FK 12790 นะฮะหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบลูกศรชี้ออกด้านนอกนะครับอยู่ครบ ซอกในประตูยังสวยหัวน็อตเดิมๆเลยนะฮะอ๋อตรงนี้เราจะเห็นเลขตัวถังนะครับรุ่นนี้เลขตัวถังอยู่ตรงที่คนขับนั่งเลย MPBS XX M อะไรเนี่ยลงท้ายด้วยเดี๋ยวดูก่อน K12790 นะฮะรุ่นนี้ดูง่ายนะครับด้านหลังกันบ้างนะฮะรุ่นนี้เอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างเท่มากๆก็คือล้ออะไหล่นะไว้ท้ายสุดเลยทำให้นึกถึงแบบพวก CRV เจนแรกๆเลยนะฮะดูแล้วเท่ดีนะปกติเขาจะไว้ในรถนะอันนี้ก็จะไว้ข้างนอกนะ บางคนก็บอกโอ้ยเดี๋ยวโดนสอยหรือเปล่าก็เก็บกันดีๆแล้วกันนะฮะด้านหลังฝาครอบล้ออะไรก็ยังสวยนะฮะจะมีรอยบ้างนิดหน่อยก็ธรรมดาแหละนะมันอยู่ท้ายสุดแต่โดยรวมใช้ได้ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับดูรอยรวมยังโอเค นะครับ ไฟท้ายนะครับซ้ายหน้าตาแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับ ขวาก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ตัวท็อปนะฮะ Titanium กันชนล่ะ กันชนก็จะมีในส่วนของที่เป็นสีตัวรถผสมกับกาบพลาสติกสีดำด้านแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะฮะก็เรียบร้อยนะฮะอ่ะเปิดกันหน่อยเป็นไง แล้วก็เปิดแบบนี้เขาเรียกเปิดแบบตู้กับข้าว <laughs> ใครที่ใช้ CRV Gen แรกๆเนี่ยจะรู้จักกันดีทรงตู้กับข้าวเปิดแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับโครงสร้างหลังรุ่นนี้ดูง่ายโครงสร้างหลักด้านหลังดูง่ายมีโลโก้ Ford เท่ๆนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะแสดงว่าฝาท้ายอันนี้เดิมนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยทำสีโลโก้คมๆแบบนี้เลยนะฮะด้านบนก็ดูง่ายครับตะเข็บนี่เห็นเม็ดอาร์คชัดเจนเลยนะฮะซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะ2จุด2จุดอย่างละ2จุดตะเข็บพวกนี้ก็ดูง่ายนะครับเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นด้านหลังจะไม่มีล้อไหลแล้วนะเพราะล้อไหลไปอยู่นอกตัวรถนะฮะมีถาดรองกันกระแทกนะมาให้นะฮะ พรมพื้นสวยครับยังดูดีนะฮะ แต่ก็ไม่รู้จะเปิดทำไมมันไม่มีอะไรอ่ะมีอุปกรณ์ให้นิดหน่อยนะครับอุปกรณ์ใช้งานมีให้พื้นด้านหลังจะเห็นว่าเดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นโลโก้ Ford คมๆกริบๆแบบนี้เลยนะฮะ ไปมาต่อที่ภาพรวมแถบซ้ายกันบ้างนะฮะ ภาพรวมแถบซ้ายสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาโดยรวมถือว่าสวยนะครับ สีค่อนข้างเรียบร้อยนะครับผิวสวยเนียนใสดูแล้ว ไม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้นะฮะล้างน้ำเปล่าขึ้นมาก็สวยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้มือจับมี Smart Entry ให้2ฝั่งแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เราอีกขอบคุณมากนะครับถือว่าเป็นคนที่ดูแลรถดีมากๆล้อแม็กหลังซ้ายก็สวยนะฮะ เรียบร้อยดีใช้ได้แล้วก็ยางผมเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าปี23เลย ใช้ได้อีกยาวแน่นอนนะ อ่ะหน้าซ้ายนะฮะแม็ก ก็ใช้ได้อาจจะมีถลอกก็นิดหน่อยไม่น่าเกลียดนะฮะมีบ้างนิดหน่อย นะ โดยรวมโอเคนะครับยางปี 2023 ของออสโตนเปลี่ยนให้เมื่อเช้าก็ใช้กันยาวๆอ่ะสะโพกหลังซ้ายนะฮะเม็ดอาร์คอึ๊บสวยงาม อยู่ครบ ซอกในประตูก็สวยหมดนะฮะน็อตด้านในเดิมๆนะฮะ โอ้ถือว่าเดิมมากเลยอ่ะซอกในประตูน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับ เสากลางซ้ายล่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามสวยงามซอกในประตูก็เดิมหมดเลยนะฮะคันนี้ได้เดิมภาษีหมด มีนาเดี๋ยวต่อให้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าหมดเดี๋ยวต่อให้นะฮะด้านหน้ากระจกเดิมของ Ford พร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องกันดีกว่าไปมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 110 แรงม้าฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้รองรับเชื้อเพลิงได้ถึง E20 นะฮะ อัตราสิ้นเปลืองนะฮะก็ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะเป็นเครื่อง 1,500 มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีด เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับ ไมล์ 80,000 โล รถบ้านมือแรกมือเดียวฮะอ่ะโครงสร้างกันต่อซอกใน ด้านในอ่ะดูฝั่งนี้ดีกว่ารุ่นนี้ดูง่ายแก้มขวานะฮะน็อตไม่มีขยับ น็อตไม่มีรอยถอดนะครับ แก้มน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คก็ดูง่ายครับผิวพรรณแห้งๆรูกลมคมกริบ นะแชสซีสวยงามผิวพรรณแห้งๆแบบนี้เลยนะฮะคานหน้ารุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีดำนะฮะ ตระกูลฟอร์ดเขาชอบใช้พลาสติกสีดำนะฮะก็ marking แต้มสีอะไรยังอยู่ครบ ฝั่งซ้ายแก้มเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีขยับนะฮะ ซอกในแก้มเดิม นะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะฮะ เบ้าโช้คก็เหมือนกันฮะซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบแชสซีมองลงไปผิวพรรณแห้งๆแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะฮะ น็อตฝากระโปรงก็เดิมหมดนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับ ผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทแผ่นกันร้อนยังสวยนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนโลโก้ฟอร์ดคมๆเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุด นะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะถือว่าค่อนข้างเดิมมากๆนะฮะแล้วไมล์ก็ถือว่าน้อยด้วย 80,000 โลเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันไปมาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะฮะตัวท็อป 1.5 Titanium ครับ ก็จะได้เบาะหนังแท้สีดำได้สีแดงแบบนี้เลยเนื้อเบาะที่เห็นนี้ก็มาจากเจ้าของเดิมให้มา ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะฮะรุ่นนี้จะเป็นเบาะธรรมดาหมดจะไม่มีไฟฟ้านะครับ ออปชั่นตัวท็อปก็จะสุดแค่นี้นะฮะเนื้อเบาะที่เห็นนี้สวยมากนะครับเป็นเนื้อเดิมโรงงานมาก็ฟอกอย่างเดียวนะฮะถือว่ายังสวยมากๆนะครับแน่ดูแล้วเรียบร้อยมากๆแผงประตูก็ไม่ได้ยุ่งอะไรฮะมาตามสเปคโรงงานมายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยสวยมากนะครับยังดูดีนะครับส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นไฮคูลขอบคุณมากยังสวยและดูดีนะครับ ประตูหลังขวา ฟิล์มไฮคูลยังสวยใช้ได้นะแผงหลังก็เรียบร้อยสวยเลยดูลักษณะการใช้งานด้านหลังจะน้อยมากนะครับ หัวหมอน3ตำแหน่งเอ้ย2ตำแหน่งโทษหัวหมอน2ตำแหน่งนะฮะ แล้วก็เนื้อเบาะที่เห็นนี้เป็นเนื้อเดิมโรงงานหมดเอ้ยมีปลั๊ก12โวลต์ตรงนี้ให้ด้วย น่ารักดีนะฮะตัวเบาะนี่ พับแยกได้ไหมเดี๋ยวดูให้นะฮะรุ่นนี้ปรับยังไงล่ะอ๋อนี่อยู่นี่นะฮะ แม่เขาออกแบบจะไม่ค่อยเหมือนรถญี่ปุ่นเท่าไหร่นะอาจจะดูงงดึงตึ๊บอ่ะโอเคอาจจะไม่ถึงกับราบมากซะทีเดียวแต่ก็เก็บของได้ในระดับหนึ่งเจ้าของเดิมมีแถมตัวแผ่นบังสายตามาด้วยนะฮะจริงๆตัวนี้จะต้องซื้อเพิ่มนะฮะอันนี้เจ้าของเดิมเขาแถมมาให้เราก็ขอบคุณมาก นะฮะก็พอใช้ได้นะ มีขาดขาดนิดหน่อยนะแต่นี่ของแถมนะเขาแถมมาผมก็แถมไปนะฮะก็เขาให้มาก็ขอบคุณนะถ้าไม่ชอบก็ถอดไว้บ้านได้นะครับตัวเบาะเดี๋ยวพับให้ดูนะฮะแผงท้ายนะครับเท่าที่ดูก็โดยรวมโอเคมีริ้วรอยนิดหน่อยก็ตามภาษาคนที่เอาไว้ขนของนะฮะ พอขนของดีก็คงมีมาใช้งานขนของบ้างตรงกลางโอเคนะขอบมีถลอกนิดหน่อยก็ เป็นธรรมชาติของการใช้งานนะครับประตูหลังซ้ายนะครับสวยดูดีใช้ได้นะฮะอันนี้เรียบร้อยฟิล์มไฮคูลสวยเลยเนื้อเบาะใช้ได้นะครับโดยรวมถือว่ายังโอเคนะครับ พับได้แยก60 40อาจจะไม่ราบซะทีเดียวนะแต่พับขึ้นมาแล้วก็ขนของได้พอสมควรนะฮะด้านหลังมีไฟส่องสว่างให้อีก1ดวงด้วยนะครับ ประตู หลังซ้ายก็เรียบร้อยสวยดีนะฟิล์มก็สวยเนื้อเบาะก็ของเดิมโรงงานฟอกขึ้นมาก็ถือว่ายังดูดีนะครับยังสวยโดยรวมค่อนข้างสวยเลยเดี๋ยวไปลองขับกันมาลองขับกันเลยนะฮะกับเจ้า EcoSport หรือ EcoSport แล้วแต่จะออกเสียงนะได้หมด ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะฮะ Titanium นะครับปี 2015 กุญแจเป็นแบบนี้นะฮะมีรีโมทให้ในตัวกุญแจสำรองมีให้นะฮะเป็น Push Start สตาร์ทขึ้นมาแล้วเลขไมล์ปัจจุบัน 85,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะฮะสำหรับตัวท็อปนะมีแอร์ออโต้ให้นะครับ ปรับทิศทางนะแบบดิจิตอลปรับอุณหภูมิแบบ ดิจิตอลมีฮีตเตอร์ด้วยนะครับปรับความแรงได้ 7 ระดับนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้จะมาแบบโอ้โหค่อนข้างลึกมากเลยนะฮะตัวระยะระหว่างคนขับถึงด้านหน้านี่โอ้โหค่อนข้างไกลมากนะฮะ ก็จะเป็นพลาสติกสีเทาเข้มเกือบจะดำนะฮะโดยรวมก็ถือว่ายังสวยนะฮะยังใช้ได้ยังดูดีนะฮะแอร์แบ็กเท่าที่เห็นแอร์แบ็กคู่นะครับพร้อมกับเบรก ABS นะฮะ หน้าจอมาแบบเอกลักษณ์ของ Ford เลยนะ Ford Focus Fiesta หน้าตาจะใกล้เคียงกันมากคือด้านบนจะเป็นจอแบบ บอกสถานะส่วนด้านล่างก็จะเป็นปุ่มต่างๆเล่น CD ได้นะครับ AUX นะต่อมือถือได้เล่นเพลงจากโทรศัพท์ได้นะฮะต่อบลูทูธได้นะฮะแล้วก็ central lock เอกลักษณ์ของพวก Ford เขาไม่ค่อยชอบไว้ที่ประตูเขาชอบไว้ตรงกลางก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะวิทยุก็มาเดิมๆโรงงานนะฮะ โดยรวมก็ยังใช้ได้นะครับ เล่น FM AM C ดง CD เชื่อมต่อวิทยุอะไรก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะฮะ เกียร์นะครับก็รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะฮะ คอนโซลเกียร์คันเกียร์อะไรเนี่ยหน้าตาคล้ายๆ Ford Focus นะครับ มีปุ่มเพิ่มลดเกียร์ได้ด้วยนะครับนี่นะฮะ ถัดมานะครับ ด้านหลังก็จะเป็น USB AUX Power Outlet 12 โวลต์แล้วก็เบรกมือยังแบบทั่วไปนะฮะ ร่องวางแก้วน้ำ3ร่องนะฮะ ตรงกลาง พวงมาลัยไม่มี Cruise Control นะฮะ แต่มี Multi Function ให้นะฮะ พวงมาลัยคันนี้ผู้หญิงขับนะ <laughs> เล็บ ส่วนใหญ่จะไว้เล็บเพราะฉะนั้นอาจจะมีรอยขีดข่วน แต่พ่นได้นะฮะ เดี๋ยวให้ร้านพ่นมาพ่นเก็บงานให้แล้วกัน เพราะว่าเขาเป็นท่านสุภาพสตรีนะ บางทีใช้เล็บชึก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 นะ เวลาหมุนพวงมาลัยก็มีขูดขีดกันบ้างนะ แต่พ่นได้นะ โอเค เดี๋ยวทำให้ตรงนี้นะฮะ โลโก้ตรงกลางโอเค ยังดูดี พวงมาลัยรอบๆยังโอเค ยังสวยนะครับ ใช้ได้ ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกันมา ลงขึ้น ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลัง อ่ะ โอเค ได้ครบ 4 ทิศทางก็นะครับ ก็ใช้ได้เลย กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ที่คนขับออโต้บานหนึ่งนะฮะ กระจกข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะ แต่เท่าที่จำได้รุ่นนี้เหมือนจะต้องพับด้วยมืออยู่นะฮะสำหรับ EcoSport ปี 15 เนี่ย ปรับเลนส์ด้านในเป็นไฟฟ้าอย่างเดียวแต่พับด้วยมือนะครับ นี่นะ ด้านขวาก็จะมีไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังไฟหน้าออโต้นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับ ช่องเก็บแว่นมีให้นะครับ ด้านหน้าจะมีไฟส่องสว่างมาให้ 2 ดวงนะครับ ด้านหลังมีดวงหนึ่ง แล้วก็เจิมเบาๆนิดเดียวตรงนี้นะ ตามสไตล์รถบ้านที่บังแดดเป็นสีเทานะฮะ มีกระจกแต่งหน้าเล็กๆนะครับ น่ารักน่ารักให้ 2 ฝั่งเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็รุ่นนี้จะมีซันรูฟให้นะฮะสำหรับตัวท็อป สุดจะมีซันรูฟมาให้แล้ว นะฮะฝ้าเพดานก็โอเคพอใช้ได้นะฮะ อาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆแต่ดูโดยรวมก็ไม่น่าเกลียดนะก็อยู่ในเกณฑ์ตามอายุนะฮะอ่ะ เปิดปิดซันรูฟให้ดูแล้วกันนะซันรูฟรุ่นนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะฮะ ก็พอใช้ได้นะเอาไว้รับลมเย็นๆเวลาไปต่างจังหวัดนะฮะ อาจจะไม่ถึงกับเต็มบานเหมือนพวก HRV ก็เล็กๆโอเคนะให้มาก็โอเคขอบคุณมาก อ่ะ เก๊ะซ้ายมีอะไรให้เรามา คันนี้มีอะไรให้ครับมาดูหน่อย มีสมุดคู่มือให้นะครับ นี่สีโปรโมทเลยนะฮะตอนเปิดตัวใช้สีส้มนี้เลย แล้วก็นี่สมุดเช็คระยะมีให้นะฮะมา ออกรถนะฮะมีนานะครับ 2015 นะฮะเดือนหน้าก็จะ ถ้าเดือนหน้าก็จะ8ปีพอดีถ้าเดือนหน้า8ปีพอดีนะฮะ เลขแชสซี MPBSXX อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย FK12790 นะฮะเลขเครื่องยนต์ UEJAFK12790 นะครับ โอ้ดูแลดีนะครับคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเลยนะฮะ ถึงแม้ว่า EcoSport นะฮะอาจจะแบบชื่อเสียงในอดีตกับหรือตระกูล Focus Ford ที่ตระกูลรถเก๋งนะฮะชื่อเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คันนี้ดูแลดีนะครับ เข้าสู่ตลอดเลยนะฮะตึ๊ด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 ล่าสุดก็ปีที่แล้วนะฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองอะไรเรียบร้อยตอน 71,000 โลนะตอนนี้ 85,000 เดี๋ยวก่อนออกรถผมเอาเข้า Ford ให้ โอ้คันนี้ซื้อเงินสดเลยนะฮะมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับปี 2015 นะครับป้ายกรุงเทพนะครับสีส้มเดิมโรงงานเลขตัวถัง MPBS XX ลงท้ายด้วย FK 12790 เลขเครื่องยนต์ UEJA FK 12790 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 110 แรงม้าครับไปลองขับกันเลยไป วงเลี้ยวถือว่าแคบใช้ได้นะฮะกลับรถไปเบาๆสบายๆนะฮะถือว่าคล่องตัวมากๆวงเลี้ยวถือว่าแคบเลยช่วงล่างก็โอเคนะฮะถือว่ายังนุ่มนะฮะยังนุ่มนวลมากๆนะคันนี้ผมเคยขับทางไกลนะขับมันนะฮะเข้าโค้งแบบสาดโค้งแรงๆได้นะค่อนข้างเกาะถนนมากๆนะอัตราเร่งก็โอเคนะเครื่อง 1,500 นะครับ 1.5 ลิตรนะก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เป็นสไตล์กึ่งรถเก๋งกึ่ง crossover นะฮะใช้ในเมืองก็ได้ใช้ต่างจังหวัดก็มัน นะครับ แอร์เย็นสบายนะฮะอาจจะไม่มีกล้องหลังให้หรอกแต่มีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมแถมกล้องถอยหลังแขวนตรงนี้ให้อีกสักตัวละกันแล้วก็กล้องหน้าให้ตัวหนึ่งพวงมาลัยถือว่าเบาเลยนะฮะ อารมณ์เหมือนเราขับเฟียต้าเลยคือไม่ได้รู้สึกว่ามันจะขับรถใหญ่อะไรเนี่ยพวงมาลัยคล้ายๆฟอร์ดเฟียต้าเลยคือเบาค่อนข้างเบาใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ช่วงล่างก็ถือว่ายังแน่นนะฮะเครื่องอะไรก็ยังเดินเรียบนะครับเครื่องนิ่งเครื่องเดินเรียบนะฮะ โอเคผมว่าน่าสนใจนะเดี๋ยวไปฟังราคารับรองว่าใครที่ชอบเล่นได้นะผมว่าเล่นได้ได้มือเดียวได้ตัวท็อปได้ไมล์ 80,000 เช็คศูนย์ตลอดขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังราคากันเลยไป ตอนที่เปิดตัว EcoSport โฉมนี้นะฮะเขาใช้สีนี้เป็นสีโปรโมทเลยนะฮะสีส้มน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะฮะกับคันนี้เลย 2015 Ford EcoSport ตัวท็อป 1.5 Titanium ใหม่ 80,000 ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะมาด้วยค่าตัวสมัยออกป้ายแดง 844,000 บาทได้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 80,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะวันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ 319,000 บาทพิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะฮะราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 299,000 บ ทโอ้ยถูกคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะฮะ 299,000 บาท นี่จาก 800,000 กว่าใช้ไปแค่ 80,000 กิโลเมตรนะฮะ ลงมาเยอะมากๆนะฮะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวอ่ะแต่ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ Ford นะฮะ Ford EcoSport ตัวนี้ต้องบอกว่าบริษัทตัวแทนรับประกัน อะไรเนี่ยเขาไม่ได้รับนะเพราะปกติเขาจะรับแต่รถญี่ปุ่น หรือตระกูล Ford เขาจะรับพวก Ranger Everest แต่ถ้าเป็นตระกูล Fiesta Focus หรือ EcoSport เนี่ยทางบริษัทตัวแทนเขาไม่ได้รับ เพราะฉะนั้นคันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรทาง 19 ศิลปกรรับให้เองละกัน 3 ส่วนด้วยกัน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงฮะถึงแม้จะไม่ได้มีwarranty เต็มปีเหมือนรถญี่ปุ่นก็จริงนะ แต่ด้วยราคาผมว่าเล่นได้ จาก 800,000 กว่าเหลือไม่ถึง 300,000 ก็ไม่อยากให้พลาดนะฮะเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมและที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวก่อนออกรถเข้าศูนย์ฟอร์ดให้เหมือนเดิมนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ก็รถเท่ๆ ราคาเบาๆ นะฮะ น่าสนใจนะครับรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศ ประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาศูนย์มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.